ไอ้มันมีนี่เยอะไง
ถ้าคุยกันเสร็จแล้วจะเล่นค่อยขึ้นโก
มันชอบเล่นป่วนปืน
คุยกันอ่ะไม่งั้นเขารู้หมดเลยนะพี่บอกเลยก่อน
ไม่แล้วคุยต้องปิดเสียงอยู่แล้วถ้าจะคุยไม่หรือไม่ก็ต้องคุยตั้งแต่หกโมงอ่ะ
ใช่
เล่นถ้ามึงเล่นเล่นในเนี่ยถ้ามึงคิดว่าเขาเล่นป่วน
เดี๋ยวค่อยนัดอีกที
มึงก็เล่นในไฟให้ชนะแค่นั้นแหละ
เลทได้ไหมพี่ซอง
เดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวก็ได้
ว่าไงนะครับคิด
เลทได้ไหมหกโมงครึ่ง
ไปถึงอะไร
ประชุม
ก็ได้นะ
อ๋อ
ตีสี่ทุ่มนี่
เดี๋ยวคุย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 พรุ่งนี้สักหกโมงครึ่งดีกว่าเนาะ
มันได้หมดทุ่มหนึ่งก็ได้
ได้
หลัง
นี่สามสี่ทุ่มยังได้เลยซอ
เออ
ไม่หลัง
ไม่เอาคุยกันตั้งแต่ต้นเริ่ม
เออคุยคุยตั้งแต่ตั้งแต่เอาหกโมงครึ่งอ่ะหกโมงครึ่งอ่ะ
ลืม
นัดหกมาเจ็ดนัด
ไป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 
ไม่ต้องเลื่อนโอเวอร์นะ
ล้มโอ้โหเหี้ยโคตรไกลไอ้สัตว์ เพื่อนตายไอ้เหี้ยเสียจัดใครวะน่ะ
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้อง
ล้อมปืนล้อมหลังหลังหลังท่อ
นี่แบตอันนี้หมด
เล่นเคลียร์เป็นโซนๆไปเคลียร์เป็นโซนๆไป
ปืนล้ม ไอ้เหี้ยโดนผู้หญิงคนเดียวตีตายสองตัวแล้วเนี่ยคืออะไรเนี่ย ล้มละหลังท่อหลังท่อวิ่งไปเอาปืนหน่อยหลังท่อ
ชุบแล้วพี่อะไรเล่นเลย
บอกเพื่อนจี้ปืนหน่อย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  เฮ้ยกูตายปืนยิงไม่ออกไว้เหี้ย ไปตบเฉยเลย เออบวกห้าแม่งโกงแม่งแม่งโกงโกงจริงผมบอกให้แม่งไกลมาก มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะจะขึ้นนะต้องมีดวงด้วย เปลี่ยนมีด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  เปลี่ยนมีดดีน้องเปลี่ยนมีดดีน้อง
จับให้เดี๋ยวจับให้
ตาย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด จะหมดแล้วจะหมดแล้วเปลี่ยนมีดเลย
จับไปเลย
ยัดปล่อยผมปล่อยผม
รอรอรอปล่อยเลยปล่อยเลย
ชุบแล้วชุบไวโก้แล้ว
ยัดไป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 
กลางกล่องไหม
สวย
ดีครับ
ใจเย็นเย็น
ออกมาออกมาใครไม่ได้เล่นเดินออกมา
หมดละ
ไปเช็คชื่อก่อนเนี่ย
ไก่สัตว์อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นได้ดูต้องเลือก position การเล่นดีๆอ่ะ
พี่เดอร์ผมฝากเช็คชื่อได้ไหม
กูจะไป ออกกำลังกายต่อ
รอเช็คชื่อก่อน
ออกกำลังกายอะไรตอนตีหนึ่ง
นี่ต่อแถวเลยต่อแถวเลยต่อแถวเลย
เนี่ยต่อแถว
ต่อแถวเลยก็ได้
ต่อแถว
มันแคบยากมันแคบยาก
พรุ่งนี้
รอแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยไม่กี่นาทีเองรอแป๊บนึงดิ
ต่อแถวรอเนี่ยเอาเวลา
ไม่ถึงสองนาทีหรอก
ต่อแถวดิต่อแถวเลยต่อแถวเลย
งั้นต่อเลย
เจเบต้าไปไหนเจเบต้าไปไหนแล้ววะ
พี่ไอไปฝั่งโน้นบ้านเหรอพี่โมโห
ว่า
มามามา
airdrop นี่มาเดี๋ยวรอดูเขาสุ่ม
บ้านพี่ขายเท้า
ใช่เราผมก็ขาตายเลยอะไม่ลงไฟอ่ะแบบไม่ลงไฟไปเลยอ่ะแต่ก็ต้องไว้ใจในไฟเว้ย
ขาดไอโทพูดผิด
ในไฟคือคือต้องคือต้องไว้ใจเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซ้อมผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับผมครับ
นี่แคบยัง
พี่โอ๊ต airdrop ฟรีนะพี่เอพวกเนี้ย
เออพี่พี่จริง
มันจะเปลี่ยนใจ
ล่อพี่จริง
เฮ้ยแล้วจะไปไหนนะ
มีออนกี่คันครับพี่
ไปไปไปด้วยกันไหม
เฮ้ยยังไม่แคบ
อ๋อพี่โอ๊ตแหลมนะพี่โอ๊ตแหลมนะแบบ
ประมาณสามคันพี่เฮ้ย
จอ
อ่าใครใครจะเช่ารถเช่าอะไรมึงเช่าไปก่อนเลยนะ
เนี่ยเนี่ยโนซอฟเนี่ยโนซอฟอยู่เนี่ย
มาแล้วลูกผู้ชายพันดีว่าไงเจเจครับ
ป๊าป๊าไปทำอะไรเขาก่อนหรือเปล่า
ไม่ทำอะไรป้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นป้าทำอะไร วันนี้ป้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่คุยนู่นคุยนี่อืมเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
อะไร
เป็นอะไรไปเล่าอะไรให้ลูกฟัง
ไม่ได้เล่าอะไร ก็แค่พูดความจริงทำไม